แบตก็หมด ท่าน ท่าน ท่านเป็นใคร
ข้าชื่ออาจารย์โจ้
อาจารย์โจ้
อืมไม่ใช่ดูปากอาจารย์ อาจารย์โจ้
อาจารย์โจ้
อืมอาจารย์โจ้
อาจารย์โจ้
อืมนั่นแหละ
อืม
เจ้าสินะ คนในนิมิตของข้าข้าได้เห็นนิมิตข้าอยู่ที่นี่มานานแล้ว
ผมผมหลับไป นานเท่าไหร่ครับอาจารย์
กูก็เพิ่งเห็นมึงนอนอยู่เมื่อกี้แหละ มึงนานที่อะไรมึงลุกมาเมื่อกี้เองเจ้ามาที่นี่ทำไม
ผมมาเพื่อฝึกวิชาครับอาจารย์
มึงหลงป่าไม่ใช่เหรอที่คุยกันตอนแรกอะ เจ้าหลงป่ามาอย่างนั้นเหรอ
ใช่ครับอาจารย์
แต่ข้าเห็นเจ้าในนิมิต เจ้าจะเป็นผู้ที่มี ไสยเวท ที่ยิ่งใหญ่
ผมเหรอ
เออ เจ้าต้องมารับการฝึกกับข้า เพื่อที่ทำให้เจ้านั้นจะเป็นผู้ใช้คุณไสยมึงเป็นอะไรเนี่ยมึงจะตายหรือเปล่าเนี่ย เจ้าพร้อมแล้วหรือเปล่า
พร้อมครับ
มีมีถามหน่อยไหมว่าข้ามาทำอะไรที่นี่
ท่านอาจารย์ท่านอยู่มานานแค่ไหนแล้ว
เขินจริงๆเลย ข้า ข้าเขิน
<laughs>
เจ้าพร้อมแล้วหรือเปล่าที่จะมาฝึกวิชากับข้า
ผมพร้อมแล้วครับท่านอาจารย์
เจ้าจะได้เรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างจากข้าไม่ว่าจะเป็นวิชาความแข็งแกร่งความอดทนเจ้าจะได้จากข้าไปทุกอย่าง
ครับอาจารย์
เพื่อที่เจ้าจะได้ออกจากป่านี้ได้อย่างปลอดภัย
อยากออกมานานแล้ว <laughs> อยากออกมานานแล้วอาจารย์
เป็นเหี้ยอะไรตัวกระตุกกันเจ้าต้องฝึกวิชาเพื่อที่เจ้าจะได้ออกจากป่านี้อย่างปลอดภัย
ผมก็อยากออกมานานแล้วอาจารย์
ดีพาข้าออกไปด้วยข้าก็
อ๋อไปด้วยกันสิไปด้วยกันไปด้วยกัน
ข้าก็ลงที่นี่เหมือนกัน
ไป
ลงมานานแล้ว
เอาอาจารย์
จะพร้อมหรือยังอย่ามานอกเรื่อง
ผมแล้วผมพร้อมแล้วครับผม
ไปไปฝึกวิชากันเอาละมาเริ่มกันที่บททดสอบแรกบททดสอบอดทนกับความร้อนเจ้าจะต้องทนกับความร้อนที่สัมผัสกับร่างกายของเจ้า
ผม ครับอาจารย์
จะทำให้เจ้านั้นสามารถผ่านสมรภูมิหลายๆอย่างที่เจอในป่านี้ไปได้เราจะใช้สิ่งนี้เป็นตัวทดสอบ
ศักดิ์สิทธิ์ โอ้ยศักดิ์สิทธิ์ โอ้ย เทียนเนี่ยนะอาจารย์
ใช่แล้ว
โอ้โห
นี่คือเทียนขั้นที่หนึ่ง
โอ้
เมื่อเจ้าผ่านขั้นนี้ไปได้เจ้าจะต้องมาผ่านเทียนขั้นที่สอง
โอ้ยอาจารย์
ใช่แล้วนี่คือเทียนขั้นที่สอง
โอ้
และเมื่อผ่านเทียนขั้นที่สอง
ย โอ้ยศักดิ์สิทธิ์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 
เจ้าก็ต้องผ่านเทียนขั้นที่สาม
โอ้ย โอ้ยเหี้ย อืมอาจารย์
นี่แหละคือบททดสอบ
โอ้อาจารย์ผมขอถามได้ไหมอาจารย์
ว่ายังไง
ในป่านี่มีเทียนด้วยเหรออาจารย์เอามาจากไหนอาจารย์
ไปซื้อขับมอเตอร์ไซค์ออกไปซื้อเมื่อกี้ เฮ้ยอาจารย์ซื้อเตรียมมาอยู่แล้วมีอยู่แล้วมีอยู่แล้ว
โอ้โห หลายหลายสิบปีแล้วอาจารย์
เฮ้ยอย่านอกเรื่องเดี๋ยวอาจารย์จะมาโชว์วิชาให้เจ้าดูข้าเนี่ย จะเริ่มโชว์ตั้งแต่อันแรกให้ดู
อู้มีไฟแช็กด้วยอาจารย์
ขับไปซื้อมาเมื่อกี้ <laughs> เฮ้ยอย่านอกเรื่องดิ
โอ้ขอโทษเรา
เทียน
โอ
ร้อน้ร้อน เอาข้าให้เจ้าเลยหยดใส่ข้าข้าจะโชว์วิชาอาคมที่แข็งกล้า
โอ้ยศักดิ์สิทธิ์อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์โอ้ศักดิ์สิทธิ์อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์
เอาอย่าโดนตกเส้นเลือดสิ
โอ้ โอ้ยอาจารย์อาจารย์
โอ้ยโอ้ย สี่ห้า
เอ้า
ข้าบอกแล้ว
โอ้
ข้าบอกแล้ว
โอ้อาจารย์โอ้ยศักดิ์สิทธิ์เด้ออาจารย์โอ้
อืมใช่แล้วโอ้โห
ย เอาอีกเอาอีกเอาอีก
แดงเลยเปลี่ยนจากสิบเป็นห้าได้ไหม
โอ้ยศักดิ์สิทธิ์อาจารย์โอ้ยศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์
โดนไปสามหยด
เอ้ย
อ่ะอีกสองหยดอีกสองหยด
อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ดีอาจารย์โอ้ยอาจารย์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 โอ้ย
โอเคครบแล้วครบอีกสองหยดแล้วครบอีกสองหยดแล้ว
โอ
เห็นไห้มข้าบอกแล้วข้าทนได้ทุกอย่าง
ย โอ้ยศักดิ์สิทธิ์กลับบ้านยัง
อืม
กลับบ้าน
กลับอะไรเดี๋ยว เจ้าต้องเป็นผู้ถูกเลือก
โอ้ยไม่อยากโดนเลือกเลย
มาต่อไปเจ้าต้องเป็นคนฝึกบ้าง
โอ้ยศักดิ์สิทธิ์อาจารย์
ห้าหยด
อ่าห้าหยุดเรืออาจารย์
ใช่แล้วมาหนึ่ง
โอ้ ยศักดิ์สิทธิ์
สอง
โอ้ยศักดิ์สิทธิ์โอ้ยแม่งศักดิ์สิทธิ์แล้วเฮียโอ้เจ็บ
อ
โอ้
ื
ย
ม
โอ้ยศักดิ์สิทธิ์อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์โอ้
ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์
ย
เจ้าผ่านบททดสอบแรกไปแล้ว นี่คือขั้นที่สอง เดี๋ยวข้าจะลองให้ดูก่อน
ศักดิ์สิทธิ์
เชิญ บททดสอบนี้จะเป็นบททดสอบที่
มึงใครเนี่ย
ไอโอ๊ต
ฮะ
ไอโอ๊ต
ไอโอ๊ต โอ๊ตไหนมึงวะ โอ๊ตไหน
ไม่ยากจนเกินไป
ไม่ยากไม่ยากอาจารย์อาจารย์ มัน
ดับดับแล้วดับแล้ว
มันมันด่ามันด่าอาจารย์
โอ้เห็นไหมของไม่ถึง
อุ้ยผมยังมีพลังน้อยเกินไป
แม้แต่ไฟก็ทำอะไรข้าไม่ได้
โอ
งั้นไป้เรื่องที่เจ้าเลยไหม
ย ครับอาจารย์จัดมาเลย
โอ้โหไม่ทวงด้วยไอ้เหี้ย ยอมคนง่ายจริงๆ
โอ้มันศักดิ์สิทธิ์ครับอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์
ต่อไปจะเป็นตาของเจ้าแล้ว
โอ้ย โอ้โอ้ร้อนจริงอาจารย์ โอ้ยพอแล้วไอ้เหี้ยแม่ง
เฮ้ยอย่าด่าอาจารย์เนี่ย
โอ้ผมขอโทษอาจารย์ผมขอโทษ
เออ
โอ้ดับกิเลสดับกิเลส
ดับกิเลสดับกิเลส
ดับกิเลส ดับกิเลส โอ้ย
ความร้อนแค่นี้ทำอะไรไม่ได้หรอกเข้าใจไหม
ทำได้ไอ้เหี้ย
นี่มึงบ้าอาจารย์เนี่ย
ผมขอโทษอาจารย์ผมเป็นคนไม่ดี
เอา ต่อไป จะเป็นเทียนเล่มสุดท้ายเทียนเล่มนี้เทียนเล่มนี้จะเป็นเทียนเล่มที่ทำให้รู้ว่าเจ้าจะได้ไปต่อในการฝึกครั้งที่สองหรือไม่ เทียนเล่มนี้จะเป็นตัวชี้วัด ของเจ้าข้าจะลองให้ดูก่อน
ศักดิ์สิทธิ์อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ เลื่อมใสเลื่อมใสอาจารย์
ตายได้เลยนะเนี่ย โอ้โหหยดเป็นกระสุนมีลูกไฟออกมาจากน้ำด้วย มา มึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย มึงมึงร้อนจนเอ๋อไปแล้ว สองหยด
สด
อืม ถือว่า ข้าได้โชว์ให้เจ้าดูแล้ว
เฮ้ย
ต่อไปเป็นตาของเจ้า
เตีย
เข้าใจไหม
แต๊กแต๊กดีอะ
อืมปวดไหล่นิดหน่อยไม่มีไรปวดไหล่นิดหน่อย
โอ้ย อืม
ต่อไป เจ้าต้องมาลอง
โอ้ย
เพื่อที่จะได้ผ่านไปในบทต่อไป
โอ้ยสักทีดีอาจารย์สักทีดี
มา
โอ้ยปวดสะพอสะพอ
มอบแขนของเจ้ามา
เฮ้ยมันก็ไป โอ้ยซ่า โอ้ยแม่ง โอ้ยซ่า โอ้ยแม่ง โอ
เมื่อกี้ร้อนหรือเปล่า
้ย
เย็น
โอ้
เย็นเย็นเย็น ดีมากถือว่าเจ้าได้ผ่านการทดสอบบทที่หนึ่งแล้ว เจ้าจะสามารถไปสู่บทที่สองได้ มาถึงบททดสอบที่สองอดทนกับความเย็นเจ้าจะต้องยืนอยู่ในน้ำที่เย็นจะเยือกและอดทนให้ได้
ครับอาจารย์
ซึ่งข้านั้นจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างก่อน
ครับ
และเจ้าก็ต้องทำตามเข้าใจไหม
ครับอาจารย์
เดี๋ยวข้าจะโชว์ให้ดู
เอาเลย อุ้ยศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ อุ้ยศักดิ์สิทธิ์ อาจารย์
ข้าอยู่ที่นี่มานานแล้วว้าว
อุ้ย โอ้
มันชอนชัยเข้าไปในกระแส้เวท
โอ ยศักดิ์สิทธิ์จริงๆอาจารย์ โอ้ย โอ้
ข้านั้นข้านั้น
โอ้ยอาจารย์ โอ้
พ่อมึง
โอ้ย
เจ้าจะต้องผ่านมันไปให้ได้
โอ้ยอาจารย์
ตาของเจ้าแล้วเข้าใจไหม
เข้าใจอาจารย์
เจ้าจะต้องมาทำแบบนี้ อื
โอ้ย
ม
โอ้ยศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์โอ้ยศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์โอ้ยศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์
หมดเวลาแล้ว
โอ้ย
อื
อืม
มไม่เป็นไรข้าผ่านการฝึกแบบนี้มานับครั้งไม่ถ้วนต่อไปเจ้าจะต้องลองผ่านบททดสอบนี้ให้ได้
โอ้ ได้อาจารย์ โอ้ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์
เชิญ
โอ้ อืมโอ้ย โอ้ยเย็น
อย่าแสดงอาการ ทำแบบอาจารย์ที่อาจารย์เคยทำ
โอ้ยโอ้ย
<laughs> เจ้า
โอ้ย
ยังทำไม่ถึงลิมิต
โอ้ย
ไม่ได้
โอ้ย
แบบนี้ถือว่าไม่ผ่านต้องเอาใหม่
โอ้ย
เริ่มจับเวลาใหม่ตั้งแต่ต้น
โอ้ยอาจารย์
เร็วลงไป
เอาโอ้ยอาจารย์โอ้ยอาจารย์
ลงไป ลงไปลงไป
โอ้ย
ลงไป
โอ้ย
ปล่อยพลังเวทให้ไหลไปคุมที่ฝ่าเท้า เพียงอีกชั่วยามเท่านั้นเจ้าก็จะได้มีวิชาที่แก่งกล้า
โอ้ย กูว่ากูไม่ได้กลับบ้านแน่ๆเลยกู
ได้กลับอยู่แล้ว
เอ้ย
ท่องไว้ศรัทธาในอาจารย์
ศรัทธาในอาจารย์โจ
โจ ศรัทธาในอาจารย์
ศรัทธาในอาจารย์โจ
ศรัทธาในอาจารย์
ศรัทธาในอาจารย์โจ
อืมพลังมันเอ่อล้น อีกนิดเดียวจะหมดเวลาแล้วเจ้ากำลังจะผ่านมันไปได้
เออ โอ้ยกูจะเป็นลม โอ้ย
อาจารย์รู้ อืมเจ้าทำสำเร็จแล้ว
โอ้ย
ไม่มีตีนให้ยืนละสิ เอาละเจ้าได้ผ่านวิชาและการทดสอบทุกอย่างมาแล้วทำให้เจ้าได้ผ่านทั้ง ไม่รู้ร้อนและไม่รู้หนาว
โอ้ยศักดิ์สิทธิ์อาจารย์
ตอนนี้เจ้าอยู่ยงคงกระพันและมีวิชาอาคมติดตัวแล้วข้าจึงขอมอบของที่ระลึกให้เจ้าได้ไปใช้ฝึกวิชามากยิ่งขึ้น
โอ้ยอาจารย์ผมรอวันนี้มานาน
นั่นคือ ชุดเทียนพรรษา จะได้เอาไปลนแขนกันอย่างสะใจและหนำใจนี่พร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง
โอ้ยอาจารย์
ข้าได้เตรียมไว้ให้หมดแล้ว
ขอบคุณมากอาจารย์ผมจะใช้วิชานี้เพื่อออกจากป่านี้นะอาจารย์
ได้เลย
เอาอาจารย์ ทำไมถึงมาอยู่ตรงนี้
ท่องผิดหรือเปล่าลองท่องใหม่ดู
อ่า ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์อาจารย์ เออกูว่ามึงไม่ใช่แล้วอะ
อะอะไร
อ่ะ ลองดูดิอ่ะ
มันมันอาจจะมีผิดพลาดกันบ้างแหละ
ก็ลองดู
มันไม่มีหรอกมัน
อ่ะลองทำดู
คาถามันมันไม่ได้
เอ๊ะ กูว่ามึงไม่ใช่ว่ะ
เอออะไร
หึ
อาจารย์
มึงเป็นใครอ่ะ
ผมผมผมหลงป่าอยู่แถวนี้ครับ
เอ้า เอ้า มึง
ผมก็ผมก็หลงป่าอยู่แถวนี้เหมือนกันครับ
มึงหลงป่าเหรอ
ครับผม
อ่ะมึงอ่ะ เอาไป
โอ้โหพี่พี่
ไม่ไอ้เหี้ย
พี่ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่
นี่มึงมาขายยาปะเนี่ย
โอ้ไม่ใช่พี่ไม่ใช่ผมหลงป่าครับพี่
ทั้งนั้นมึงมาหาทางออกกับกู
โอ้โห
วันนี้กูต้องได้ออก
โอ้โหโทษพี่
มึงมานี่
โอ้
ควย